สวัสดีครับ พี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์ พี่น้องคริสตจักร แสงสันติภาพไม่ว่าจะเป็นที่บางใหญ่ พี่น้องที่คลองหลวง และ จุดประกาศบ้านวังยาว พบกันอีกครั้งนะครับกับคู่มือเฝ้าเดี่ยว ในวันนี้นะครับตรงกับวันที่ 4 มีนาคม 2024 ผม ครูศาสนาปิยดนัย ปาละมะ จะมานำเราศึกษาในพระธรรม เนหะมีย์ บทที่ 2 ข้อ 6 ถึงข้อ 10 วันนี้นะครับผมให้หัวข้อว่า เริ่มต้นการสร้างใหม่ เราจะมารับฟังพระคำของพระเจ้าไปด้วยกันนะครับ
และพระราชาตรัสกับข้าพเจ้า มีพระราชินีประทับข้างพระองค์ ว่าเจ้าจะไปนานสักเท่าใด เมื่อไรเจ้าจะกลับมา จึงเป็นที่พอพระทัยพระราชาที่จะให้ข้าพเจ้าไป และข้าพเจ้าก็กำหนดเวลาทูลพระองค์ทรงทราบ และข้าพเจ้าทูลพระราชาว่า ถ้าพระราชาพอพระทัย ขอโปรดมีพระราชสารให้ข้าพระบาทนำไปถึงบรรดาผู้ว่าราชการมณฑลฟากตะวันตกของแม่น้ำยูเฟรติส เพื่อพวกเขาจะอนุญาตให้ข้าพระบาทผ่านไป จนข้าพระบาทไปถึงยูดาห์ และพระราชสารถึงอาสาบเจ้าพนักงานป่าไม้หลวง เพื่อเขาจะได้ให้ไม้แก่ข้าพระบาทสำหรับวงกบประตูป้อมยามของพระนิเวศ และกำแพงเมือง และสำหรับบ้านที่ข้าพระบาทจะได้เข้าอาศัย พระราชาประทานให้ตามที่ข้าพเจ้าทูลขอ เพราะพระหัตถ์อันทรงพระคุณของพระเจ้าของข้าพเจ้าอยู่กับข้าพเจ้า แล้วข้าพเจ้าไปหาบรรดาผู้ว่าราชการมณฑลฟากตะวันตกของแม่น้ำยูเฟรติส และมอบพระราชสารของพระราชาแก่พวกเขา พระราชาได้ทรงจัดให้นายทหารและพลม้าไปกับข้าพเจ้าด้วย แต่เมื่อสันบาลัตชาวโฮโรนาอิม และโทบีอาข้าราชการ คนอัมโมนทราบเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่พวกเขาไม่พอใจอย่างยิ่ง ที่มีคนหนึ่งมาแสวงหาสวัสดิภาพให้พงศ์พันธุ์อิสราเอล
จากพระธรรมที่เราได้อ่านไปนะครับ เราได้เห็น เนหะมีย์เอง ในบทที่ 1 หลังจากที่เนหะมีย์ทราบเรื่อง และสิ่งที่เกิดขึ้นกับพี่น้อง โดยเฉพาะยิ่งสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็น เมือง ที่ร้างเปล่า กำแพงที่ถูกพังทลายและความทุกข์ยากที่เกิดขึ้นกับ ชนชาติยิว เขาเองจึงโศกเศร้า และเป็นทุกข์นะ เขาจึงร้องทูลสิ่งนี้ต่อพระเจ้า และจนมาถึงในบทที่ 2 เราก็เห็นว่าพระเจ้าได้ทรงตอบ และทรงนำ ในเรื่องนี้ให้กับ เนหะมีย์ ดังนั้นการเริ่มต้นการสร้าง มีบทเรียน2บทเรียน ที่เราจะเรียนรู้ไปด้วยกัน บทเรียนแรก เริ่มต้นด้วยการอธิษฐานและคำทูลขอ ในข้อที่ 4 หลังจากที่ กษัตริย์อาร์ธาเซอร์ซิสได้เห็นใบหน้าที่โศกเศร้าจึงถาม ว่าเนหะมีย์ต้องการอะไร ในตอนท้ายเนหะมีย์ได้บอกว่า ข้าพเจ้าจึงอธิษฐานต่อพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ แล้วก็ได้บรรยายถึงสิ่งที่เนหะมีย์นั้นได้อธิษฐานและทูลขอต่อพระเจ้า และแน่นอนครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ ได้เตือนและสอนเรา เราเองอาจจะมีความปรารถนาความต้องการ หลายอย่างบางครั้งอาจจะเกี่ยวข้องกับความทุกข์ใจของพี่น้องหรือสิ่งที่เกิดขึ้นท่ามกลาง ไม่ว่าจะเป็นในชุมชนในคริสตจักร แต่เมื่อเราทราบสิ่งนั้นเมื่อเรารู้สิ่งนั้น แทนที่เราเองจะจัดการด้วยตัวเราเอง นะพระคัมภีร์ตอนนี้ก็ได้หนุนใจเรา ในการที่เราจะเริ่มต้นด้วยคำอธิษฐานและคำทูลขอต่อพระเจ้าเป็นอันดับแรก เพื่อที่พระเจ้าจะทรงเป็นผู้ประทานคำตอบแก่เรา และแน่นอนนะครับเมื่อเรานำสิ่งต่างๆมาทูลขอต่อพระเจ้า ภาพหนึ่งเป็นภาพในการที่เราเองกำลังพึ่งพาแสวงหาพระเจ้าเป็นอันดับแรกเพื่อที่เราจะรู้ ว่าพระเจ้าจะทรงตอบอย่างไรและพระเจ้าจะทรงนำเราในเรื่องนั้นๆอย่างไร อีกสิ่งหนึ่งที่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ เนหะมีย์เมื่อเห็นความทุกข์ยากความลำบาก แม้ ตัวเนหะมีย์เองจะอยู่สุขสบาย ซึ่งเขาเองได้เป็นถึง ผู้เชิญ เหล้าองุ่นและถวายต่อพระราชา แน่นอนหน้าที่นี้มีความสำคัญ แต่ถึงกระนั้นเนหะมีย์เองในความสะดวกสบายที่เขาได้รับ เขาไม่เคยลืม หรือ ละทิ้ง ในฐานะที่เป็นพี่น้องเมื่อพี่น้องของเขาเองลำบากนั่นก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่ตอกย้ำ เมื่อเราเองอาจจะได้รับพระพรจากพระเจ้า แต่บางครั้งเมื่อเราเห็นพี่น้องเผชิญความยากลำบาก เราเองอย่านิ่งเฉย นะครับเราเองต้องมีส่วนในการที่จะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือหรือทำบางอย่างเพื่อที่จะให้เกิดการช่วยเหลือการปรับปรุงการเปลี่ยนแปลงมาสู่ผู้ที่ลำบากและกำลังเผชิญวิกฤตเหมือนที่เนหะมีย์ได้เริ่มต้นกระทำ และสิ่งนี้ผมเชื่อว่าพระเจ้าทรงโปรดปรานและพอพระทัย ต่อมานะครับบทเรียนที่2 พระเจ้าประทานคำตอบและหนทาง อยู่ในข้อที่8ถึง9ถ้าเราดูนะครับ หลังจากที่เนหะมีย์ได้บอกสิ่งที่เขาต้องการ ซึ่งกษัตริย์อาร์ทาเซอร์ซิสได้ถาม เขาเองได้บอกแต่ละสิ่งแต่ละอย่าง และผมเชื่อว่า นั่นคือการที่พระเจ้านำเนหะมีย์ในการที่เขาจะพูด ซึ่งทุกอย่างนั้นเป็นการจัดเตรียม จากพระเจ้า ซึ่งผ่านมาทางกษัตริย์อาร์ทาเซอร์ซิส เพื่อที่จะให้เนหะมีย์นั้น ได้พร้อมในการที่จะเริ่มต้นการสร้างและการรื้อฟื้น ไม่ว่าจะเป็นการรื้อฟื้นประตูป้อมยามกำแพงเมือง รวมถึงบ้านเรือนประชาชน และไม่เพียงเท่านั้น เราเชื่อว่านี่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียม เราได้เห็นการจัดเตรียมของพระเจ้าที่นำสารไปสู่ข้าราชการหรือผู้นำในแคว้นต่างๆ เพื่อที่จะจัดเตรียมไพร่พลทหารพลม้าและสิ่งของจำเป็นในการที่จะบูรณะรื้อฟื้นซ่อมแซมสร้างใหม่ในครั้งนี้ ในการที่พระเจ้าประทานคำตอบและหนทางแก่เรา เป็นการที่เราเองต้องอดทนรอคอยคำตอบ และหนทางจากพระเจ้า ถ้าเราดูในพระคัมภีร์นะครับ พระคัมภีร์ได้บอกในเนหะมีย์บทที่1นะครับแล้วก็มาเนหะมีย์บทที่2ใช้เวลาประมาณ4เดือนด้วยกัน ซึ่ง สิ่งนี้เนหะมีย์เองไม่ลดละในการที่เขาจะอธิษฐานและร้องทูลต่อพระเจ้า จนเวลาและวาระของพระเจ้ามาถึง ในการที่พระองค์ได้ทรงจัดเตรียมและพระเจ้าได้ทรงประทานคำตอบ และได้จัดเตรียมสิ่งต่างๆ เพื่อที่ การเริ่มต้นสร้างใหม่ ที่พระเจ้าได้ทรงแจ้งเรื่องนี้ให้กับเนหะมีย์ จะเริ่มต้น ผ่านชีวิตของเขา บางครั้ง ในการที่พระเจ้าจะประทานคำตอบและหนทางแก่เรา บางครั้งอาจไม่ได้มาเพียงแค่ชั่วข้ามคืนหรือชั่วพริบตา แต่เป็นการที่เราเองต้องอดทนรอคอยและหวังใจ และไม่ลดละในการที่เราเองจะอธิษฐานและร้องทูลต่อพระเจ้า เหมือนอย่างเนหะมีย์ ดังนั้นเป็นสิ่งที่ย้ำเตือนสำหรับเราในการที่เราเองจะ รอคอยและมีความหวังใจ ในการที่พระเจ้าจะทรงเป็นคำตอบ และเป็นหนทางในชีวิตของเรา ในสิ่งที่เราเผชิญอยู่ ให้เราเองวางใจและหวังใจในพระเจ้าองค์นี้ ซึ่งเป็นพระเจ้าที่ ประทาน ชีวิตนิรันดร์แก่เรา และเป็นผู้ที่ช่วยเหลือเราอย่างแน่นอน สุดท้ายนะครับ การตอบสนองต่อบทเรียนเฝ้าเดี่ยว ผมคิดถึงในพระธรรมสดุดีบทที่ 55 ข้อที่ 22 ที่ได้กล่าวว่า จงมอบภาระของท่านไว้กับพระยาเวห์ แล้วพระองค์จะทรงค้ำจุนท่าน พระองค์จะไม่ทรงยอมให้คนชอบธรรมคลอนแคลนเลย นะครับ เราเห็นบทเรียนจากเนหะมีย์ เมื่อเขาเองมีความทุกข์ใจ กับสิ่งที่เกิดขึ้น เขาเองได้อธิษฐาน และร้องทูลต่อพระเจ้า เขาเองได้วางภาระของท่านไว้กับพระยาเวห์ และท้ายที่สุด พระเจ้าได้ทรงประทานคำตอบและหนทาง แก่เนหะมีย์ เช่นเดียวกันในชีวิตของเราอาจจะมี ภาระ ปัญหาหรือสิ่งต่างๆ อาจจะแตกต่างจากเนหะมีย์แต่สิ่งนั้นบางครั้งก็เป็นความทุกข์ใจ ทำให้เรารู้สึก กังวล โศกเศร้าเสียใจ แต่ท้ายที่สุดให้เราเริ่มต้น ด้วย คำอธิษฐานและคำทูลขอ และท้ายที่สุด ฝากภาระนั้นไว้กับพระเจ้า และพระเจ้าจะประทานคำตอบและหนทางแก่เราเหมือนที่พระองค์ประทานให้กับเนหะมีย์ และแน่นอนครับ แผนการของพระเจ้าจะเต็มไปด้วยการจัดเตรียม และการที่พระเจ้าจะทรงนำให้สิ่งนั้นสำเร็จ ผ่านชีวิตของเรา อาจจะมี ช่วงเวลาที่เราต้องรอคอย อดทนรอ แต่อย่าลดละ เพราะ พระเจ้าจะทรงเป็นคำตอบและเป็นทางออกแก่เราทั้งหลายอย่างแน่นอน ขอพระเจ้าอวยพร เราทั้งหลายทุกคนนะครับ ให้เรามา กัน ข้าแต่พระบิดาเจ้า พระองค์เจ้าข้าเราขอมอบภาระ หรือปัญหาหรือวิกฤต ที่เรากำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้เหมือนอย่างที่เนหะมีย์ ได้เผชิญนั้น เขาเองโศกเศร้าทุกข์ใจ และเขาเองได้อธิษฐานต่อพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ขอให้เราทั้งหลายที่จะอธิษฐานต่อพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ เพื่อที่พระองค์จะทรงเป็นคำตอบ และพระองค์จะทรงนำและจัดเตรียม ในปัญหาในวิกฤตและภาระที่พี่น้องกำลังเผชิญ ขอพระเจ้าทรงยื่นพระหัตถ์ทรงฤทธิ์ของพระองค์ ที่พระองค์จะไม่ทรงทำให้เราทั้งหลายนั้น ล้มลงหรือผิดพลาดแต่พระเจ้าจะทรงประทานคำตอบและหนทางแก่เรา ขอพระเจ้าอวยพรมนุษย์พี่น้องทุกคนในการที่ เขาเองจะพึ่งพาพระเจ้าและ วิงวอนทูลขอเมื่อเผชิญวิกฤต พระเจ้าทรงเป็นคำตอบเป็นหนทางแก่เราทั้งหลายผู้ที่เชื่อและวางใจในพระองค์ให้เราแสวงหา แผ่นดินและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนและท้ายที่สุดแล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติม สิ่งที่เรายังขาดอยู่นั้นและเป็นคำตอบให้แก่เราเราจึงอธิษฐานร่วมกัน ด้วยความเชื่อ ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับแล้วเราจะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปพระเจ้าอวยพรครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ